Welcome everyone. This gonna be a day in the life of data scientist หรือกลับมากับวันทำงานของเด็กหญิง data scientist ท่านหนึ่งใน EP ที่ 5 EP นี้นะคะมุกมิกก็จะกลับมาในรูปแบบที่เหมือนคนปกติ สวัสดีค่ะ ชื่อมุกมิกนะคะทำ data scientist อยู่ค่ะ น่าจะเหมือนคนปกติแล้วที่เปิดช่องมาแล้วต้องแนะนำตัวก่อนใช่ปะวันนี้มุกมิกเริ่มวันด้วยการเดินทางด้วย BTS มาบริษัทเหมือนเดิมค่ะ agenda ของมุกมิกในวันนี้นะคะ ก็มีแต่ทำงานแล้วก็มีนัดไปวิ่งค่ะ แล้วก็ไปหาอะไรกิน จากใน EP ที่ 4 กับวันทำงานของเด็กหญิง Data Scientist ท่านหนึ่งมุกมิกได้เล่าถึงเรื่องการได้สัมภาษณ์งานการสมัครงานต่างๆ ซึ่งมุกมิกเนี่ยเป็นอยู่ในช่วงโควิดพอดี วันนี้นะคะมุกมิกก็เลยจะมาเล่าให้ฟังต่อถึงการสัมภาษณ์งานในเชิงลึกหรือ deep ลงไปเลย แต่ก่อนอื่นใครยังไม่ดู EP ที่ 4 อย่าลืมไปฟังก่อนนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าตอนที่มุกมิกเรียนอยู่เนี่ยเขามี requirement ต่างๆ เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะต้องไปฝึกงานหรือเลือกการสหกิจก็ได้ หรือเขาเรียกว่า intern ใช่ไหม
แต่ใช่ค่ะ มันยังไม่เพียงพอค่ะ เพราะหลักสูตรมุกเนี่ยมีขอ requirement เพิ่มเติมคือการทำ senior project หรือโปรเจกต์จบนั่นเอง แป๊บๆก็เที่ยงอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยค่ะ ทางทีมของมุกมิกนะคะ ก็เลยเลือกที่จะนั่ง Move Me ไปกินข้าวกัน ช่วงนี้อากาศร้อนไม่ไหว ไปไหนมาไหนก็ต้องนั่งรถสาธารณะตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นแท็กหรือว่า Move Me วันนี้ทางทีมเราเลือกมาทานอาหารใต้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต่อด้วยกาแฟเหมือนเดิมกลับมาต่อกับช่วงตอนเรียน แต่วันนี้ขอเล่าถึงเรื่องการสัมภาษณ์งานนะ ใครอยากรู้ senior project ทำอะไรต้องทำอะไรบ้างยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังณตอนที่มุกมิกเรียนอ่ะเขาจะขอ 2 อย่างด้วยกัน คือเราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คือเลือกแบบฝึกงานกับสหกิจ แต่ก็ต้องบอกว่ารุ่นของมุกอ่ะเขาจะมาแนะแนวว่าต้องทำอะไรอย่างไงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะมันนานมากๆ คือเขาเปิดรับกันไปหมดแล้วแล้วเขาเพิ่งมาอธิบายอ่ะทุกคนมุกมิกก็ใช้หลักการถามพี่ๆเอานะคะ ต้องใช้จากหลาย ๆ แหล่งข่าว เพราะว่าถามๆก็งงๆอยู่เหมือนกัน พูดไปพูดมาเหมือนจะไม่ได้เข้าเรื่องสัมภาษณ์งานเลยโอเค ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับการฝึกงานสหกิจอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยทักมาถามหลังไมค์ละกันนะ เดี๋ยวมุกจะมาทำให้ใน EP ต่อไปถ้ามีใครอยากรู้นะ แต่มุกมิกอยากจะบอกว่ามุกมิกเลือกแบบฝึกงานค่ะ จริงๆมุกมิกมีอธิบายเกี่ยวกับการทำ intern ของมุกอะเอาไว้อยู่ในช่องอยู่เหมือนกันลองไปหาดูนะเขาบอกเพิ่มอีกนิดนึงถามว่าทำไมมุกเลือกแบบฝึกงาน เพราะว่าตอนนั้นอะมุกตั้งใจจะจบ 3 ปีครึ่งไงทุกคน ถ้ามุกเลือกแบบสหกิจอะมันอาจจะจบได้แค่ 4 ปีเท่านั้น แล้วก็กลับมาช่วงใหม่นะคะ เราก็กลับมานั่งทำงานเหมือนเดิมทุกคนเริ่มสงสัยแล้วว่าเมื่อไหร่มุกมิกจะพูดถึงเรื่องสัมภาษณ์งานสักทีโอเคโอเค มาเรื่องสัมภาษณ์งานกันดีกว่า คือมุกมิกมีอะไรที่อยากเล่าให้ฟังเยอะเลยไงทุกคนก็เลยเล่าไปเรื่อยเลยโอเคโอเคมาขอเล่าในส่วนของการสัมภาษณ์งานตอน intern ก่อนละกันนะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะนานแล้วนะทุกคน ก็จะเป็น pattern ปกติเลยก็ให้เราแนะนำตัวว่าเราชื่ออะไรมาจากไหนทำอะไรอยู่เรียนอะไรทำไมสนใจด้านนี้ ถ้าถามมุกมิกนะมุกมิกว่าถ้า section เนี้ยพยายามเล่าให้ได้ประมาณ 3-5 นาที แล้วก็เตรียมทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเอาไว้นะ เราจะได้ไม่เป็นปลาช็อกน้ำด้วยความที่มุกมิกสัมภาษณ์งานด้วยตำแหน่ง Data Scientist มุกมิกก็มีการเล่าถึงโปรเจกต์ที่มุกมิกเคยทำมาเล่าแบบคร่าวๆทีเนี้ยถ้าเขาสนใจอันไหนอะโปรเจกต์ไหนเขาก็จะถามแบบเชิงลึกมากยิ่งขึ้นณตอนฝึกงานอะเขาก็ถามเลยว่าเออ Data Science คืออะไรหรอเขาก็เช็คเหมือนแบบว่าเราเข้าใจจริงๆไหมแล้วก็ ML คืออะไรหรือ Machine Learning อะคืออะไรอธิบายให้เขาฟังหน่อยพี่เขามีการถามอีกนะว่าเอ้ยสรุปว่าเรามาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไร เดี๋ยวเรากรอกมาผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตั้งสติอะทุกคน ตอนที่เขาถามถึงโปรเจกต์อะเขาก็ถามว่าเออเราใช้โมเดลอะไรทำ accuracy เป็นยังไงบ้าง แต่ก็อาจจะไม่ได้ลึกมากเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วง intern เนาะหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จอะทุกคนมุงมิกอะคิดได้เลยว่าเราอะต้องมีสติแล้วก็มั่นใจ ถ้าสมมติถามเรื่องโปรเจกต์อะเรามั่นใจไปเลยเพราะว่าเราเป็นคนทำโปรเจกต์นั้น เราต้องรู้มากที่สุดไม่มีใครรู้เท่าเราแล้ว มันก็เหมือนตอนที่เราสอบ senior project เลยจริงๆ มาเรามาในช่วงของการสัมภาษณ์งานตอนทำงานจริง ๆ ที่ไม่ได้เป็น intern แล้วเป็นแบบ full time เลยแล้วด้วยความมุงมิกอะตอนสมัครงานอย่างที่มุงมิกเล่าไว้ใน EP ที่ 4 ใช่ปะสำหรับงานแรกอะมี HR เขาทักมาใน LinkedIn ใช่ไหมแล้วเขาก็ทักมาให้เราลองไปสัมภาษณ์ดูแล้วเราก็สนใจพอดีเราก็เลยลองไปสัมภาษณ์ดูค่ะรอบแรกเลยอะมุงมิกจะโดนสัมภาษณ์กับ HR ค่ะอันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่บริษัทนะว่าบริษัทไหนจะทำยังไงบ้าง HR ก็ให้แนะนำตัวแล้วก็ถามเกี่ยวกับประสบการณ์เราว่าเราทำอะไรมาบ้าง แต่ตอนนั้นมุกมิกอะยังไม่จบไงทุกคน ในส่วนตรงเนี้ยมุกมิกมองว่าเขาดูว่าเออมันตรงกับ criteria ที่เขาหาอยู่หรือเปล่า หรือแบบตรงกับสิ่งที่เขาต้องการไหมเรามี skill แบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราคุยเสร็จพี่เขาก็บอกว่าเออส่งเรซูเม่มาด้วยนะมุกคิดว่าตรงเนี้ยที่ส่งเรซูเม่เพื่อที่ส่งไปให้ทีมดูว่าตรงตามที่เขาต้องการไหมแล้วก็มีการคุยถึงเรื่องเงินเดือนว่าเออเราต้องการเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็มี HR โทรมา confirm กับเราว่าเออเราผ่านนะแล้วก็ไปสัมภาษณ์กับ manager ต่อไป คือถ้าให้มุกมิกเล่าถึงเรื่องสัมภาษณ์งานเนี่ยมันจะยาวมากทุกคนเดี๋ยวมุกมิกจะมาเล่าให้ฟังต่อนะบ่ายๆก็หิวข้าวอีกแล้วค่ะ ก็จะเป็น snack time ของทีมนะคะ ก็จะลงมาหาอะไรกินค่ะ วันนี้มุกมิกก็เลือกเป็นหลิงฉางเขอเลอร์หรือน้ำโค้กซีโร่ค่ะ แล้วก็บาร์บีคิวแป๊บๆก็เลิกงานอีกแล้ว วันนี้นะคะมุกมิกมีนัดไปวิ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปหาอะไรกินกันค่ะ วันนี้มุกมิกก็ขอเลือกเป็นยำมาม่าค่ะ อย่างไรก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งวิ่ง